อย่างน้อยเนี่ยถ้า
ค่ะ
ทรัมป์เนี่ยต้องการได้รับชัยชนะจากการประกาศใน Truth Social
อืม
ประการแรกเลยประการแรกๆก็คือก็ต้องการให้คุณลดภาษี 0% ให้เขาเหมือนกับเวียดนามอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าไทยทำได้ไหมเมื่อเทียบกับเวียดนาม และจะได้ประโยชน์เท่ากับเวียดนามไหม ไอ้ต้องคิดให้หนักเลยนะเพราะเวียดนามเพิ่งจะเปิดประเทศได้ไม่นาน
อืม
ต่อให้เขาไม่ลดภาษีเขาก็ต้องให้ภาษี 0% แก่นักลงทุนอเมริกาอยู่แล้ว ถ้าเราไปลดภาษี 0% ทุกกลุ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวพันไปถึงการกระทบต่อ โอกาสของ SME กระทบต่อภาคเกษตร นะครับ ซึ่งมีคนนับแล้วเป็น10 ล้านคนที่ยังอยู่ในภาคเกษตรอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาคปศุสัตว์ก็ดีภาคธัญพืชก็ดีหนักก็ดีนะครับ
ค่ะ
เมืองไทยจะรับไหวไหมในแง่อย่าว่าแต่รับในเรื่องเศรษฐกิจนะฮะ คุณจะรับไหวไหมในเรื่องการเมืองภายในประเทศ มันก็มีแพมๆมาเรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวพันกับเศรษฐกิจโดยตรงได้ไงอย่างที่เราได้ข่าวกันอยู่
อ๋อที่มาตั้งฐานทัพในประเทศไทยอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
อะไรสักอย่างเนี่ยมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นที่เราไม่รู้
อา
และอาจจะมีโครงการสัมปทานขนาดใหญ่บางอย่าง
อืม ค่ะ
เพราะอเมริกาเนี่ยเขาไม่สนใจเรื่อง SME หรือว่าโครงการเล็กๆหรอก
มาถึงประเทศไทยแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เราก็กดดันพอสมควรเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปเจรจายุโรปแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปไต้หวันกับอินเดียยังไม่พูดถึงประเทศไทยว่าเราอ่ะจะอยู่ในวงเจรจาของเขาเลยนะอาจารย์ทีนี้อาจารย์วิเคราะห์ยังไงคะสำหรับประเทศไทยเราจะเกาะกลุ่มไปไหมคะ19 20อะไรประมาณนี้
เต็มที่ได้แค่นั้นแหละครับ อย่าไปหวังว่าจะลงมาถึง
เต็มได้เต็มที่ได้
15% เหมือนญี่ปุ่นนะผมว่ายากมาก
โอ้จะได้ไหมคะอาจารย์ 15% เหมือนญี่ปุ่นมีโอกาสไหม
โอ้โหเพราะญี่ปุ่นเนี่ยมันโอ้โหมันต้องยื่นหมูกันยื่นแมวกันขนาดไหน
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นกับอเมริกามันพรากจากกันไม่ได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะผ่าน real sector หรือว่าผ่านอะไรครับผ่าน financial sector เราดูครับตลาดหุ้นนิกเกอิตลาดหุ้นนิวยอร์กตลาดหุ้นไอ้วอลสตรีทมัน เชื่อมโยงกันมากมายขนาดไหน
ค่ะ
เพราะญี่ปุ่นเองเขาก็เล็งแล้วว่าเขาเป็น aging super อภิมหา aging society นะครับคนอายุเกินกว่า65 ปีมันต้อง 30% ของประชากรนะ
ค่ะ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะหากินกับภาคการผลิตในญี่ปุ่นเองไม่ได้แล้ว นะ
อืม
ฉะนั้นเขาต้องหนึ่งก็คือเขาต้องย้ายฐานไอ้ real sector ออกนอกประเทศ ก่อนหน้านี้เคยเป็นประเทศกำลังพัฒนาตอนนี้ก็มีปัญหาเพราะเจอภาษีซ้ำกันทั่วหน้าใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็ต้องย้ายแล้วใหญ่เข้าไปอเมริกา
ค่ะ
นะแล้ว
อืม
financial sector เนี่ยจะเป็นตัวที่เขาเล็งเอาไว้ ก็คือแทนที่จะหากินจากการหา profit แล้วว่าหากำไรเนี่ยก็เปลี่ยนมาหา capital gain แทน
อืม
นะครับฉะนั้นตลาดหุ้นโตเกียวกับตลาดหุ้นนิวยอร์กตลาดหุ้น NASDAQ มันจะเชื่อมโยงกันอย่างมาก แล้วก็หากินจากการทำ investment ใน เป็นใน financial sector นะครับและนี่คือแนวโน้มไงครับนะว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ว่านี่นะครับนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ครับฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมญี่ปุ่นเนี่ยจึงมีท่าทีอย่างที่ผมเห็นในขณะนี้อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องความมั่นคง
อื ม
ความมั่นคงยังไงญี่ปุ่นมันก็ต้องพึ่งอเมริกา
อืม
ใช่ไหมครับนะในมิติต่างๆนะครับและเรื่องยุทธศาสตร์เพราะญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีความขัดแย้งกับใครก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับนะ
อืม ค่ะ เพราะว่าอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยอาจารย์บอกว่า <coughs> เขาเกินดุลอเมริกาไปแค่ 4,000 ล้านเหรียญของเรานี่ 40,000 กว่าล้านเหรียญอันเนี้ยตัดทิ้งก็เราไม่น่าจะได้ที่ 19 ทีนี้เปิดตลาดอเมริกาเขาอยากได้อะไรจากเราวะที่ให้เราเปิดตลาดให้ ถ้าเราบอกว่าดุลการค้าเนี่ยเราสงสัยจะสู้ฟิลิปปินส์ไม่ได้แล้วเพราะเราค้าขายกับอเมริกาค่อนข้างเยอะนะคะแต่เราไปเกินดุลเขา40,000 กว่าล้านเนี่ย อันนี้แลกพอแลกอะไรได้ไหม
ผมว่าเขาคงต้องการให้อย่างน้อยเนี่ยถ้าทรัมป์เนี่ยต้องการได้รับชัยชนะจากการประกาศใน
ค่ะ
Truth Social
อืม
ประการแรกเลยประการแรกๆก็คือเขาต้องการให้คุณลดภาษี 0% ให้เขาเหมือนกับเวียดนามอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าไทยทำได้ไหมเมื่อเทียบกับเวียดนาม และจะได้ประโยชน์เท่ากับเวียดนามไหม ไอ้ต้องคิดให้หนักเลยนะเพราะเวียดนามเพิ่งจะเปิดประเทศได้ไม่นาน
อืม
ต่อให้เขาไม่ลดภาษีเขาก็ต้องให้ภาษี 0% แก่นักลงทุนอเมริกาอยู่แล้ว นะเพราะว่าเขาเพิ่งจะนะครับเปิดประเทศไปได้แค่10 กว่าปี เพราะเวียดนามเข้า WTO มาตั้งแต่ปี
อืม
2007 ใช่ไหมฮะนะแต่เวียดนามกำลังอยู่ในเหมือนเมืองไทยเมื่อ
ค่ะ
20-30 ปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเราเลย
กำลังโตเป็นเด็กกำลังโต <chuckles>
ใช่เขากำลังก็เรียกว่าขณะนี้เป็นหนุ่มฉกรรจ์นะฮะ ส่วนของเราเนี่ยนะครับอายุเฉลี่ยประชากรเป็น40
ค่ะ
ปีแล้วอ่ะ
อะฮะ
นะมันก็เริ่มเป็นวัยเลยครับเป็นวัยนะครับนะ
อ๋อ
วัยกลางคนนะครับ
วัยดูแลสุขภาพ <chuckles>
นะครับนะฉะนั้นเมื่อปีนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าขณะเดียวกันเมื่อปีนี้แล้วเนี่ยถ้าคุณ ลดภาษี 0% เต็มที่เนี่ยนะฮะซึ่งปกติแล้วก็ลดภาษี 0% อยู่แล้วนะครับในหลาย ๆ เรื่อง
อืม
นะ
อืม
เพราะว่าเราก็จะเห็นแล้วว่าเพราะว่าคุณนาวก็คงจะสัมภาษณ์คนมาหลายคน
ค่ะ
ไอ้กลุ่มธุรกิจของอเมริกันโดยตรงที่มันลงทุนเมืองไทยที่มันเป็นพวกไฮเทคเนี่ย เซมิคอนดักเตอร์ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเราก็เก็บภาษีน้อยมากนะและอเมริกาก็ไม่ได้เก็บภาษีนำเข้าจาก
อืมๆ อืม
ไทยในกลุ่มนี้ด้วย ก็เป็นหมื่นล้านเหรียญต่อปีแหละใช่ไหมฮะ
อืม อืม
นะครับพวกไอ้ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์อะไรทั้งหลายนี่นะครับนะ
ค่ะ
ครับเพราะว่ามูลค่าของเราประมาณ 60,000 ล้านเหรียญที่เราส่งออกไปที่อเมริกาแต่ละปีเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นกลุ่มนี้ใช่ไหม นะ
อืม
กลุ่มพวกไฮเทคทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกามาลงทุนในเมืองไทยโดยตรง หรือว่าเป็นพวกบรรดา OEM ในเมืองไทย นะที่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอะไรต่างๆป้อนให้กับบริษัทต่างๆอีกที
ค่ะ อืม
ซึ่งจำนวนมากมันก็มาจากต่างชาติเช่นมาจากไต้หวันมาจากเกาหลีใต้มาจากญี่ปุ่นมาจากจีนใช่ไหมครับนะ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับ และข้อสำคัญคือถ้ามันเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเรานึกภาพดูครับว่า ถ้าเราไปลดภาษี 0% ทุกกลุ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวพันไปถึงการกระทบต่อ โอกาสของ SME กระทบต่อภาคเกษตร นะครับ ซึ่งมีคนนับแล้วเป็น10 ล้านคนที่ยังอยู่ในภาคเกษตรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นภาคปศุสัตว์ก็ดี
ค่ะ
ภาคธัญพืชก็ดีหนังก็ดีนะครับ เมืองไทยจะรับไหวไหมในแง่อย่าว่าแต่รับในเรื่องเศรษฐกิจนะฮะ คุณจะรับไหวไหมในเรื่องการเมืองภายในประเทศ และถ้าคุณจะรับให้ไหวคุณต้องเอาเงินมาชดเชยเนี่ย
อืม
<laughs> เท่าไหร่ครับ และต้องชดเชยทุกปี ไม่ใช่ตั้งแค่200,000
อืม
ล้านแล้วก็หมดเรื่องนะครับ แบบที่มีข่าวอยู่ในขณะนี้
ค่ะ อะฮะ
ใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณ มันก็ต้องคิดอะว่าในสุดแล้วเนี่ยเรายอมได้แค่ไหน นะครับ
อืมอืมค่ะอาจารย์มองว่าของเราเนี่ยถ้าเป็นภาคเกษตรเนี่ยถ้าเราเปิดจริงๆเนี่ยกระทบเยอะไหมคะหลายคนก็ห่วงว่าเอ๊ะแต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เปิดให้อย่างข้าวเนี่ยที่เขามีถือว่าเป็นรายได้ที่สำคัญของเกษตรกรของเขาเขาก็ยังเปิดเหมือนกันของเรานี่คือคล้ายๆกับญี่ปุ่นไหมคะแล้วถ้าเราเปิดเราจะกระทบมากไหมคะ
ข้าวญี่ปุ่นกินข้าวปีหนึ่งเพราะว่าประมาณสัก10 ล้านตันบวกลบ
ค่ะ
เขาก็เปิดโควต้านำเข้า700,000 กว่าตันน่ะมันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 7%
อืม
ของข้าวที่กินอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฉะนั้น ยังไงก็ตามเขาต้องรักษาชาวนาเอาไว้
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องของ food security
อืม
และเป็นฐานคะแนนเสียงที่สำคัญของพรรค LDP ด้วยเกษตรกรนี่นะฮะโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มชาวนา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะทุกวันนี้ญี่ปุ่นก็พึ่งพาอาหารที่ผลิตได้ในประเทศเพียงแค่ไม่ถึง 40% เต็มที่ 40% นะฮะของการบริโภคอาหารทั้งปีของคนญี่ปุ่นเนี่ย ฉะนั้นเขาต้องนำเข้าต้อง
ค่ะ
60% อยู่แล้ว ถ้าเขาถอยไปกว่านี้นะครับแล้วเขาไม่เหลือไอ้
อืม
ปศุสัตว์หรือว่า แล้วก็ข้าวหรือว่าธัญพืชต่างๆเนี่ย เรานึกภาพดูดิครับว่าถ้ามันเกิดสงครามเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าว่าแต่ food security นะแม้แต่
อืม
<laughs> national security มันจะถูกกระทบอย่างมาก
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องยังไงมันต้องรักษาพวกนี้เอาไว้ในประเทศภายในระดับหนึ่งล่ะ
อืม
นะครับฉะนั้นญี่ปุ่นเขาก็เปิดให้คุณได้แค่นี้
ค่ะ
7-8 แสนตัน นะครับอาจจะซื้อจากอเมริกาเพิ่มมากขึ้นแทนที่จะซื้อ
ค่ะ ค่ะ
300,000 กว่าตันนะก็จะซื้อคุณเป็น 4-5 แสนตัน เพื่อทำให้
อืม
เกษตรกรอเมริกา
ขยายโควตา
ครับแต่ว่าอเมริกา
คือไม่ได้เปิดหมดนะขยายโควตา
มากมายอยู่แล้ว
ค่ะ
นะชาติอเมริกามันจะเป็นชาติทำนา หากินจากการทำนาได้ยังไง โอ้โหนะครับนะคุณจะแข่งกับอินเดียงั้นเหรอแข่งกับบังกลาเทศแข่งกับปากีสถานเหรอ
อืม อืม
นะที่จะมาทำนาแล้วก็ส่งออกนะครับนะหรือว่าแข่งกับประเทศในทวีปเอเชียนะใช่ไหมครับนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับอเมริกาทุกวันนี้มันน่าจะส่งออกสินค้าไฮเทคอย่างมาก ไม่ใช่มัวแต่ส่งออกพลังงานส่งออกสินค้าเกษตร นะครับแต่ว่าไอ้ชาติอื่นเขาอยากจะซื้อสินค้าไฮเทคคุณก็ไม่ยอมขายไง
ค่ะ อืม อืม
เช่นบางชาติเขาต้องการซื้อเซมิคอนดักเตอร์จากคุณซื้อเครื่องมือผลิตชิปต่างๆจากคุณคุณก็ไม่ยอมขายให้
อืม
โดยอ้างเรื่องความมั่นคงไง
อืม
นะครับฉะนั้นคุณขาดดุลการค้าแก่เขามหาศาลเลยไม่ใช่เพียงเพราะว่าเขาไม่อยากจะซื้อจากคุณนะฮะ
ค่ะ อะฮะ
สิ่งที่เขาอยากได้จากคุณคุณไม่ขายให้ แต่สิ่งที่เขาไม่ต้องการจากคุณคุณก็อยากยัดเยียดให้เขามันก็เลยเกิดปัญหาอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ไงนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นไปได้ยังไงครับชาติอภิมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกมี GDP กว่า1 ใน 4ของโลกเนี่ย จะหากินการค้าต่างประเทศด้วยการส่งออก LNG ส่งออกพลังงานน้ำมันดิบส่งออกเรื่องของสินค้าเกษตรนมเนยต่างๆมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยคิดดูง่ายๆเลยนะครับนะ
อืมเพราะของเขาน่าจะเป็นเทคโนโลยีมากกว่าที่เราใช้กันพวก
ใช่
iPhone ใช่ไหมอาจารย์แต่นั่นก็เป็นประเทศโลกที่ประเภทที่ประเทศที่3อีกก็ไม่ได้ผลิตกับอเมริกาโดยตรง
สุดยอดของไฮเทคเลย
ทั้งหมด
นะครับ
อืม
และตอนนี้คุณก็พยายามที่จะ อย่าว่าแต่ผลิต พวกนี้กลับบ้านเอาพวกนี้กลับบ้านนะ แม้แต่คุณจะไปทำเหมืองเหล็กทำเหมืองอลูมิเนียมเหมืองทองแดงคุณจะทำเองเลย rare earth อะไรทั้งหลายเนี่ย ใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ที่คุณเข้มแข็งมากอยู่แล้วใน Service Sector กับ Financial Sector เนี่ยตอนนี้คุณจะเอา Real Sector ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ ต้นน้ำตาน้ำจนถึงกลางน้ำเลย
อืม อืม
นะครับก็คือจะทำพลังงานอย่างหนักในประเทศ นะครับทำเหมืองแร่ต่างๆอย่างหนักกอบกู้ rare earth ขึ้นมาและไม่เพียงเท่านั้นยังกอบกู้อุตสาหกรรมด้วยต่างๆด้วยอย่างที่เห็นอยู่ขนาดนี้
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วคุณจะให้ชาติหนึ่งเขาทำหากินอะไรล่ะถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับนะ
อืมค่ะแต่ยังไงแล้วเนี่ยก็คือดูสหรัฐอเมริกาเขาอยากได้อะไรจากไทยคะอาจารย์คะ เขาอยากได้อะไรจากเราคะเพราะว่า
ผมคิดว่า
เราก็เสนอไปแล้วว่า
นอกจาก
จะทำให้ดุลการค้ามันภายใน5ปีด้วยซ้ำที่ท่านรองพิชัยเสนอไป
มันก็มีแพมๆมาเรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวพันกับเศรษฐกิจโดยตรงได้ไงอย่างที่เราได้ข่าวกันอยู่
อ๋อที่มาตั้งฐานทัพในประเทศไทยอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
อะไรสักหน่อยเนี่ยอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นที่เราไม่รู้
อา
และอาจจะมีโครงการสัมปทานขนาดใหญ่บางอย่าง
อืม ค่ะ
เพราะอเมริกาเนี่ยเขาไม่สนใจเรื่อง SME หรือว่าโครงการเล็กๆหรอก
อะฮะ
เป็นโครงการลงทุนขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะนะ ซึ่ง
สัมปทานด้านไหนคะอาจารย์คะ
ก็หลายด้านนะ อาจจะมีเรื่องพลังงานด้วยอะไรด้วย
อ๋อ ค่ะก็เกี่ยวพันในอาเซียนด้วยไหมคะอาจารย์คะถ้าเป็นด้านพลังงาน
นะครับ ก็อาจจะเกี่ยวพันกับ การทับซ้อนกับชาติอื่นด้วยที่เราทำให้ยิ่งมีปัญหาบานปลายอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้
อ๋อค่ะเพราะจริงๆเนี่ยของเราเนี่ยยัง
หลายๆตัวแปร นะ
ค่ะค่ะ
และข้อสำคัญแต่เรื่องหนึ่งนะที่ผมคิดว่าต่อไปเนี่ย
เพราะจริงๆของ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ที่ต้องคำนึงถึงให้มากก็คือ ยังไงก็ตามเนี่ย การหาทางดีลให้ลงตัวระหว่างอเมริกากับไทยเนี่ยมันคงจะต้องเกิดขึ้นล่ะ คุณจะได้มากน้อยแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่แน่ๆเลยอันดับแรกเลยที่เราไปสัญญากับเขาก็คือจะต้องลดกันขาดดุลการค้ากับเขาไง
อืม
แรกๆก็ลดให้ลดลงมาถึง
อืมใช่ค่ะ
50% ภายใน5ปีใช่ไหมแต่ตอนนี้คุณจะ
ค่ะ
ไปประกาศล่าสุดมันจะลดถึง 70% น่ะ
อืม
ฉะนั้นแล้วเป็นไงครับ คุณจะซื้อจากเขาเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณอเมริกามีอะไรขายบ้าง ใช่ไหมครับนอกจากไอ้พลังงาน
อืม
LNG น้ำมันอะไรทั้งหลายนะครับเครื่องบินพาณิชย์เครื่องบินรบอะไรทั้งหลายอย่างที่เรารู้กันอยู่นี่นะครับซึ่งบางอย่างเขาก็ยอมไม่ยอมขายให้คุณด้วยอย่างคุณต้องการซื้อ F35 จากเขาเนี่ยถามว่าเขายินดีขายให้คุณไหมเขาก็ไม่ขายให้คุณอ่ะ
อืม
ถ้าคุณไม่ใช่หมา
อืม
ที่เกรดตอง
ค่ะ
A ใช่ไหมครับนะ
ค่ะ
ครับดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจะซื้ออะไรเขามากมาย แต่ด้านหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆที่เมืองไทยต้องเตรียมรับมือเลยก็คือครับก็คือคุณจะต้อง
อืม
ลดทอนการส่งออก
อืม
คำถามที่ว่าแล้วคุณจะลดทอนการส่งออกกลุ่มไหนล่ะ
อืม อืม
ผมดูแล้วนะมีอยู่2กลุ่ม
ค่ะกลุ่มไหนคะอาจารย์
กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่เป็นจำเลยใหญ่ขนาดนี้ก็คือกลุ่มสวมสิทธิ์ไง
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอการที่เอาสินค้าจากประเทศอื่นแล้วมา แต่งรูปแปลงโฉมเล็กน้อยแล้วส่งออกเนี่ยผมว่าต่อไปจะทำได้ยากลำบากมาก
อา
แล้วก็ไม่ควรทำด้วย
ค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะมันไม่ได้ก่อมรรคก่อผลแก่ประเทศชาติไงมากมายใช่ไหมครับแรงงานก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรต่างๆไม่ได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้คงก็มันอาจจะโยงถึงกันให้ BOI ของ BOI ด้วยนะครับต่อไปนี้นะฮะ และสองก็คือบรรดาชาติที่มาลงทุนอุตสาหกรรมไฮเทคในเมืองไทย นะครับ และเราก็ขายแรงงานเล็กๆน้อยๆและอาจจะไม่ได้มีการใช้แรงงานเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามาใช้เมืองไทยเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการทำ supply chain management ของเขาเนี่ย ต่อไปนี้นะครับผมว่าพวกที่เป็นอุตสาหกรรมไฮเทคที่มาจาก ตะวันตกทั้งหลายนี่นะฮะ แบบที่เราเห็นกันอยู่แหละว่าเราก็มีเป็นหมื่นล้านเหรียญนะฮะที่เราต้องส่งกลับไปที่อเมริกาโดยกลุ่มนักลงทุน
อืม อืมค่ะ
แต่ถ้าเผื่อว่าไอ้ physical AI มัน มาถึงและ มีความครบถ้วนสมบูรณ์นี่นะฮะ
ค่ะ
อุตสาหกรรมเหล่านี้ไม่มีทางอยู่ในเมืองไทยต่อไป
อืม
เขาจะมาผลิตในเมืองไทยห่างจากไอ้อเมริกาเป็นหมื่นกิโลเมตรทำไมเขาไม่เอากลับมาผลิตในอเมริกาล่ะในเมื่อมันต่อไปมันก็ใช้คนอีกแล้วอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
เราก็จะมี physical AI มันก็คือเอาไอ้ robot เนี่ย มาทำงานได้เหมือนคนคล้ายคนอย่างยิ่งเลยใช่ไหมครับนะ
ค่ะ
มันจะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานได้เป็นอย่างมากนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอืมอืม
ก็คือเปลี่ยนจากไอ้ labor intensive ทั้งหลายเนี่ยมาเป็น technology intensive industry ทั้งหลาย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ฉะนั้นพวกนี้มันต้องกลับบ้านอยู่แล้วฉะนั้นเราต้องกลั่นกรองแล้วว่าต่อไปเนี่ยนะครับ เมื่อมันลงทุนในประเทศไทยรองรับพวกนี้แล้วประเทศไทยได้เท่าไหร่
ค่ะ โอเคค่ะ
แล้วมันทำให้เราเกินดุลการค้าแก่อเมริกาทำให้เรากลายเป็นจำเลยของเขาไง
อืมค่ะ
ฉะนั้นพวกนี้ต้องใคร่ครวญคือยังไงก็ตามเนี่ยคุณไม่มีทางที่จะส่งออกอเมริกาปีหนึ่ง60,000
อืมค่ะ ค่ะ
กว่าล้านเหรียญได้มากเหมือนเดิมอีกแล้ว
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ